แต่ก่อนแต่ไรไม่เคยอุ่นใจ โดดเดี่ยวเดียวดายข้างกายไม่มีใครสักคน ฝ่าทางชีวิตทุกภัยผจญ ฝ่าลมและฝนก็โดยลำพัง แต่มาวันนี้คลุกคลีกับเธอ อยู่เคียงกับเธอแล้วทำให้ใจมีพลัง จะเดินต่อไปไม่ยอมหยุดยั้ง หากเดินพลาดพลั้งฉันยังมีเธอ วันนี้อ้นขอมอบเพลงนี้ส่งเป็นกำลังใจให้กับคุณหมอพยาบาลและก็บุคลากรทางการแพทย์ทุกๆคนนะครับที่กำลังต่อสู้กับโรคโควิด สิบเก้า ตอนนี้นะครับ และที่สำคัญครับ พวกเราจะไม่ออกจากบ้านเพื่อคุณหมอนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับสู้ๆครับ